ผมไม่เคยเล่นบอลเจ็ดสีครับ แล้วก็ รู้สึกก็ไม่แฟร์กับโรงเรียนผมหนึ่งอย่างคือ คือผมไม่รู้เมื่อก่อนมีประวัติอะไรไปตีอะไรกันนี่แหละ ผมเรียนมาที่ล่ามเนิน ผมจะบอกว่าแบบ ประวัติล่ามเนินเนี่ย พวกผมเนี่ยรถขนหมูไปเรียน เช้าต้องตื่นตีห้า ตีตีห้าสิบหกโมงสิบรถออกตีห้าครึ่งตื่นหกโมงสิบรถออก รีดผ้าเองซักผ้าเอง ตัดหญ้าเอง นั่งรถขนหมูไป อัดกันเข้าเลย ลงจากรถปุ๊บโอ้โหควันดำบ่ายสองกลับมาบ่ายสามกลับสี่โมงครึ่งซ้อม นี่นี่คือ โรงเรียนผมนี่ลำบากครับ แต่โคตรมีความสุขเลย เพื่อนผมทุกคนณวันนี้ก็ยังอยู่อยู่ในกลุ่มก็คุยหยอกล้อกัน เพื่อนผมทุกคนเนี่ย ไม่ได้เป็นคนรวยเลย เป็นคนจนหมด แล้วก็เพื่อนผมทุกคน ให้กำลังใจผมตั้งแต่ผม อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เป็นเด็กจนมาผม เป็นชนาธิปวันนี้ก็ยังคบกันอยู่ พวกมันไม่มีเงินเลย แล้วก็ไม่เคยยืมเงินผมเลย แม้แต่ครั้งเดียว พวกมันก็ยังทำงานอยู่ในกลุ่ม ผมรู้สึกว่า นี่คือเพื่อนที่ ที่โตมาตั้งแต่เล็กด้วยกัน เห็นผมตั้งแต่ยังไม่ติดทีมชาติ เห็นผมตั้งแต่ใส่เสื้อ เอ็กซ์ แอล ไซส์ L นี่คือเพื่อนของผม นี่คือ ล่ามเนินรุ่นสามหกที่ผมเลยบอกว่าณวันนั้นรุ่นสามหกที่มีคนเก่งเยอะๆคุณจะเอาทีมไหนอะอสสัมศรีอสสัมทนอสสัมกรุงอสสัมกรุงไม่รู้คริสเตียนสวนกุหลาบสาระ กีฬาขอนแก่น สู้ผมไม่ได้ พวกผมได้แชมป์ ได้เกือบทุกแชมป์อะ แล้วก็แค่ไม่ได้เล่นบอลเจ็ดสีเท่านั้นเองเพราะบอลเจ็ดสีแบนโรงเรียนผมผมก็ ผมก็เลยเฉยๆอะไรก็ไม่ได้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอะไรเงี้ยก็แค่รู้สึกว่าไม่แฟร์กับโรงเรียนผม ทั้งๆที่แบนขายาวทั้งๆที่ตัวผมเนี่ยขาสั้นผมว่าผมผมว่ามันไม่แฟร์มากๆเลยนะครับ